สวัสดีครับ ผมแมงจากช่อง Mank Smile นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เกาะกูดจังหวัดตราดนั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็น EP ที่ 4 แล้วเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าที่เกาะกูดเนี่ยจะมีที่กินที่เที่ยวที่ไหนน่าสนใจบ้างแล้วเราไปพักกันที่ไหนนะครับผมตามไปดูกันได้เลย สำหรับการเดินทางนะครับของเราใช้รถส่วนตัว ดังนั้นเราก็ปักหมุดกันที่ท่าเรือแหลมศอกจังหวัดตราดได้เลยครับ แล้วก็พอดีเราดีลกับโรงแรมมา ซึ่งโรงแรมเนี่ยเขาก็มีเรือรับส่งให้เรียบร้อย ก็คือเป็นของเรือบุญสิรินะครับผม ดังนั้นเวลาเราจอดรถเนี่ยเราก็สามารถไปจอดที่บริษัทของเรือบุญสิริได้เลยแล้วเขาก็จะมีรถรับส่งให้นะครับ คราวนี้อันนี้คืออยู่บนเรือเรียบร้อยแล้ว พอเดินทางได้สักพักหนึ่งไม่นานมากครับ นั่งอยู่ด้านบนเขาจะมีทั้ง indoor และ outdoor นะ พอดีเราชอบนั่งบรรยากาศเสพบรรยากาศ <laughs> ที่วันที่เรามาเนี่ยค่อนข้างฝนครึ้มๆนิดนึง พอหลังจากนั้นเมื่อเราถึงที่เกาะกูดเนี่ยที่ผมชี้เนี่ยถึงเกาะกูดละเขาก็จะมีรถอีกทีนึงสำหรับรอที่ท่าเรือเรียบร้อยเพื่อไปส่งที่โรงแรมอีกทีนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าพอมาถึงนี่ทีแรกเข้าใจว่าฝนจะตกแต่กลายเป็นว่าร้อนอบเลย น่าจะฝนเพิ่งหยุดไปเนาะ คราวนี้นี่คือระยะทางในการเดินทางนะครับ ซึ่งใช้เวลาประมาณ 20 นาทีได้ จากท่าเรือมาหาโรงแรมนะ ค่อนข้างนานแล้วก็ค่อนข้างชันมากในการเดินทางนะครับ แต่ว่าแน่นอนเขามีรถรับส่งอยู่แล้วสบาย แล้วก็ไม่จำเป็นต้องขับรถเองเนาะ หรือถ้าใครอยากจะเช่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ถ้าของแล้วแต่ที่นะ อย่างโรงแรมของผมเองเนี่ยเขาก็จะมี มอไซค์ให้พร้อมอยู่ในแพ็กเกจเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือ Welcome Drink ครับผมมาถึงของโรงแรมแล้ว พอถึงที่พักแล้วเราพักผ่อนกันสักครู่เราก็ออกมาพายเรือคายักกันนะครับผมกับพายซัพบอร์ดเนาะ พอดี plan มากันไว้เรียบร้อยแล้วว่าช่วงเย็นเราจะมาพายซัพบอร์ดกัน ซึ่งเรามาถึงที่เกาะกูดรวมพักเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็ประมาณบ่ายแก่ๆพอดีแต่อันนี้คือแนะนำให้เพื่อนๆต้องจองก่อนนะครับ
เฮ้ยเป็นไงบ้างฝั่งทีมอ่ะ รอรอ รอเดี๋ยวจะถ่ายรูปรอถ่ายรูปอยู่เร็วเร็ว ไม่ได้นะ ไม่รอดเหมือนกัน
อันนี้คือทางระยะทางจากคลองเจ้าเราเรียกว่าคลองเจ้าเนาะจากข้างในของตัวเกาะเองเนี่ยพายออกไปข้างนอกนะครับผมระยะทางค่อนข้างไกลพอสมควรแต่ก็ถือว่า เอาเป็นว่าพายไปเนี่ย เกือบเหนื่อย <laughs> ดังนั้นพายกลับเนี่ยน่าจะไม่ไหวเขาแต่ว่าพอดีเขาจะมีบริการที่แบบว่า คนเรือเขาเนี่ยเขาจะขับตามไปแล้วเขาก็รอลากกลับเนาะดังนั้นไม่ต้องกังวลในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็เผื่อเหนื่อยเขาก็จะลากไปให้ครับ อันนี้คือบรรยากาศ ที่เราไปเล่นกันนะครับ
คนหน้าพายหน่อย เออเนี่ยอันนี้กำลังสวย
อันนี้คือโซนที่กำลังจะถึง หาดแล้ว อันนี้คือ ชาวต่างชาติเขาก็กำลังกลับกันแล้วเนาะ แต่ว่าที่พายซัพบอร์ดหรือที่เช่าเนี่ยมีหลายที่นะครับผมเดี๋ยวไว้จะผมส่งของผมเฉพาะของผมเนาะให้ดู ซึ่งบรรยากาศตอนที่เราออกมาเนี่ยจะพระอาทิตย์เกือบตกพอดีซึ่งเราก็กะไว้แล้วแหละว่าจะออกมาเนี่ยให้เจอพระอาทิตย์ตกพอดีเนี่ยซึ่งแสงตอนนี้สวยมากแต่ต้องขออภัย ด้วยว่าพอดี เราถ่ายแล้วไฟล์มันหายก็เลยกลายเป็นว่าไฟล์ตอนนี้มันเลยไม่ชัดเราดึงไฟล์มาจากไอ้ตัว LINE แทนมันก็เลยไม่ชัดต้องขออภัยนะครับ อันนี้คือหลังจากพายมาเรียบร้อยแล้ว <chuckles> เราก็มาเล่นกันอยู่หน้าหาด คือเราสามารถพายออกมาที่หาดได้เลยนะครับไม่ต้องยกไม่ต้องอะไรเลย เพราะว่าเขาจะติดกับคลองเจ้าพอดีเลย
ขอเห็นพระอาทิตย์ก่อน
นี่คือบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังตกพอดีสวยมากครับบรรยากาศจริงคือสวยกว่าในกล้องเนี่ยมากเลย <chuckles> เดี๋ยวชมบรรยากาศกันไปนะครับ
ไปฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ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  โอเค เอาตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ลองถ่ายวิดีโอจ้าเอ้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  เอ้เอ้
และตอนนี้เราก็เปิดวาร์ปกันมาเป็นที่เรียบร้อยครับ <chuckles> หลังจากที่ทุกคนเล่นน้ำมันก็หิวกันแบบหิวโซกันมากเลย <chuckles> ร้านที่เรามาฝากท้องวันนี้นะครับผมเป็นร้านที่ผมค่อนข้างรีวิวดูรีวิวมาเยอะมากชื่อร้านระเบียงไม้นะครับหรือถ้าจะ search ใน Google Map ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยคือบ้านคลองเจ้าเป็นภาษาอังกฤษได้เลยนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าทุกเมนูอร่อยมากนะครับผม เพราะว่าผมตะเวนชิมทุกโต๊ะเลย <chuckles> มี3โต๊ะก็คือชิมทุกเมนูเลยสั่งไม่เหมือนกัน ส่วนเจ้าตัวนี้ น้องไซบีเรียนแวะมาทักทายครับผม
อุ้ยไอตัวเหม็นไอเหม็น
อ๋อและรายละเอียดเรื่องราคาของร้านนี้นะครับผม rate ก็คือเหมือนร้านอาหารทั่วไปตามกรุงเทพนะ หรือเพื่อนๆอยากดูราคาสามารถเข้าไปดูที่ Google Maps แล้วก็พิมพ์ตามที่ผมบอกได้เลยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ใต้คลิปให้ได้เลยนะครับผม และสุดท้ายก่อนหมดวันแรกแล้วก็มานั่งชิลกันที่บาร์นะครับผมเป็นทางก่อนกลับ รีสอร์ทพอดี ซึ่งบรรยากาศค่อนข้างดีเลยแล้วก็ราคาน้ำก็เป็นราคาทั่วไปของราคาเกาะเนาะอือฮึ แล้วขอราตรีสวัสดิ์สำหรับคืนนี้นะครับและเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าครับ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่2ครับ อันนี้คือบรรยากาศของที่พักนะครับผม เดี๋ยวผมจะลง รายละเอียดที่พักให้ใต้คลิปเนาะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนเดี๋ยวจะลงใต้คลิปให้หมดเลย ซึ่งบรรยากาศตอนเช้าเนี่ยมีเหมือนจะหมอกลงนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าเมื่อคืนก็ฝนตกเนาะ วันนี้เป็นวันที่เราจะไปดำน้ำกัน มาลุ้นกันว่าเราจะฝนตกไหม แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวก่อนไปดำน้ำกันเนี่ย เดี๋ยวเราไปแวะเที่ยวหาดต่างๆกันครับ ผมมีหาดลับจะบอกเพื่อนๆด้วย ไปดูกันเลยดีกว่า และนี่คือจุดที่ผมบอกครับผมหาดลับของเรานั่นเอง จะบอกเป็นหาดก็ไม่เชิงเนาะแต่เดี๋ยวมันจะมีหาดที่มันสวยด้วย อันนี้คือมุมที่มันจะอยู่ในโขดหินอีกทีหนึ่งซึ่งน้ำสวยมาก แล้วก็เป็นโขดหินที่สวยมากเห็นไหมครับ ตามภาพเลย ซึ่งภาพในวิดีโอกับภาพในที่จริงเนี่ยโอ้โฮ ต่างกันกว่านี้อีกในภาพในวิดีโอว่าสวยแล้วที่จริงสวยกว่านี้อีกครับผม <chuckles> อันนี้เราได้รูปกันเยอะมากเลย อะอันนี้คือ
แล้วสวยไหมนะ
ทางลงทางขึ้นค่อนข้างลำบากอยู่นะครับผมสำหรับคนที่ ไม่สะดวกเรื่อง adventure นิดๆหน่อยๆก็อาจจะมาแค่หาดพอเดี๋ยวผมจะให้ดูหาดหลังจากนี้เนาะเดี๋ยวไปดูหาดกันดีกว่าว่าสวยขนาดไหน และนี่ก็คือหาดครับผมแต่ <chuckles> เพื่อนๆเห็นอะไรไหมฝนตกฮ่าฮ่าแต่นี่คือช่วงเช้านะครับผมก็ขอให้ฝนเขาตกเนี่ยเอาให้หมดเลยในช่วงเช้าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะได้ไปดำน้ำกัน <chuckles> ซึ่งเพื่อนสังเกตไหมครับอันนี้คือไม่ใส่ฟิลเตอร์ไม่อะไรเลยนะ สวยมากตามในคลิปที่บอกเลยคือน้ำใสข้างล่างเนี่ยเห็นหมดทุกอย่างเลยว่ามีอะไรอยู่ข้างใต้บ้างนะครับผมอันนี้เพื่อนๆไปนั่งรอหลบฝน ต้องบอกว่าโซนที่เราถ่ายทั้งหมดเนี่ยคือโซนเดียวกันหมดเลยนะก็คือเป็นหาดหรือเป็นอ่าวตรงนี้แล้วกันเรียกว่าอ่าวแล้วกันอ่าวตรงเนี้ยเป็นโซนถ่ายรูปเนี่ยมีหลายมุมมากๆเลย4-5มุมเลยที่ผมดู สวยมากๆต้องมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูหาดต่อไปกันครับหาดต่อไปเนี่ยจะอยู่หน้าตรงหน้าโรงแรม To the Sea เนาะอันนี้คือสะพานสายรุ้งซึ่งตอนนี้น่าจะเปลี่ยนสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมของเราจะไปตั้งแต่ต้นปีก็เลยยังเป็นสะพานสายรุ้งอยู่นะครับอันนี้คือ ต้นมะพร้าวคู่อันนี้จะอยู่อีกหาดหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะให้ทั้งหมดเลยว่าที่ไหนอยู่ตรงไหนบ้างเนาะดังนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกังวลว่าจะหาไม่เจอนะครับ มาและแล้วตอนนี้เราก็ถึงเวลาเปลี่ยนชุดไปดำน้ำกันดีกว่า <laughs> ฮ่าฮ่า ตอนนี้ถึงช่วงครึ่งบ่ายกันแล้วนะครับผมจะเตรียมชุดไป2ชุดเนาะไปชุดถ่ายหล่อๆหน่อยบนเรือ <laughs> กับชุดดำน้ำนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือที่น้องคนเรือเขานัดนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะรายละเอียดให้เนาะว่าท่าเรือตรงนี้อยู่ไหน
สวยไหมสวยไหม
ซึ่ง ขนาดแค่ท่าเรือเนี่ยยังบรรยากาศดีมากเลยครับผมซึ่งเพื่อนๆเห็นไหมว่าเมื่อเช้าเราฝนตกใช่ไหมตอนนี้คือแดดออกสบายเลยดำน้ำเหมือนบรรยากาศเป็นใจเนาะ
อย่านะ ทางมันโค้ง
เพื่อนๆสังเกตนะครับ อันนี้คือน้ำใสแบบเห็นตัวปลามากๆ แล้วก็คือดูออกเลยว่ามันลึกขนาดไหน
จะทางกิ่งลงไปเลย
นี่ขนาดแค่ท่าเรือยังสวยขนาดนี้นะครับผม เดี๋ยวเราออกเรือไปแล้วดูซิว่าจะเป็นยังไงเนาะ <laughs> เดี๋ยวให้ดูตรงนี้อีกทีนึงครับ อันนี้คือเห็นข้างล่างเนี่ยเห็นเป็นหินแบบชัดแจ๋วเลย คือสวยมาก <laughs> มาเดี๋ยวมาดูเรือกันดีกว่าครับผม ของเราเนี่ยจองกับ Thesandwave นะครับ ซึ่งเรามากัน 8 คนก็เลยจองเป็น private เนาะเป็น private trip เขาก็จะพาไปที่ต่างๆ ไปตกหมึก ไปดำน้ำดูปะการัง แล้วก็ไปหาดที่เป็นหาดลับ ที่จะอยู่บนที่เราไม่สามารถเดินหรือเดินทางไปได้แบบใช้รถยนต์อะไรต่างๆเนี่ยขับไปไม่ได้บนเกาะกูดนี่แหละครับ แต่เราต้องนั่งเรือไปอ้อม เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศบนเรือกันดีกว่าครับ
อันนี้บอสผู้แยกกันแล้วฮะ ผู้เปลี่ยนคน เบส ยกไม้ยกมือหน่อยว้าว
<laughs> และนี่คือสถานการณ์หลังจากถ่ายวิดีโอเรียบร้อยนะครับผม ก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลย แนะนำว่าคนที่กลัวกระแทกเนี่ยควรจะไปนั่งข้างหลังนะครับผม อย่างของผมเนี่ยตอนแรกไม่รู้ ขากลับก็เลยไปนั่งหลังเลย <laughs> อันนี้คือน้องหมวยเนี่ยเปียหลุดเลยนะ <laughs> คราวนี้หลังจากผ่านวิบากกรรมมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> เราก็มาถึงที่ตกหมึกกันนะครับผม อันนี้คือทุกคนกำลังขมักเขม้นในการตกหมึกกัน <laughs> ที่เห็นไกลๆนั่นคือเรือสำราญนะ อันนี้คือผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกัน ดูจากในคลิปเนี่ยคือดูเรือลำเล็กเนาะ แต่ความจริงนี่คือเรือลำใหญ่มาก อันนี้คือโจอี้กำลังขมักเขม้นกับการตกหมึกให้ได้ <laughs> เมื่อกี้ก็คือเจ้าบอส ส่วนนี้เจ้าเบนซ์กับปุ้ม <laughs> และสรุปแล้วสุดท้ายก็คือไม่มีใครตกได้เลยสักคนนอกจากน้องคนเรือนะครับผม ตกได้มา2ตัวมีตัวใหญ่1ตัวเบ้อเร่อเลยด้วย ก็คือได้ถ่ายรูปกันอย่างที่เห็นนะครับ เมื่อตกหมึกกันเสร็จแล้วเราก็มาดำน้ำกันต่อนะครับ แต่อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยครับผม ค่อนข้างมีฝุ่นค่อนข้างเยอะมากเลย ฝุ่นจากพื้นทะเลเนาะ เพราะว่า ฝนเพิ่งตกไปแล้วก็คลื่นค่อนข้างแรงพอสมควร ดังนั้นเลยไปดำในที่ที่มันเป็น Highlights ของเกาะกูดเนี่ยไม่ได้ ที่เราจะเห็น พวกหินใต้น้ำเนาะ เป็นรูปปั้นใต้น้ำต่างๆเนี่ย อันนี้ก็น่าเสียดายอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม เราแค่มากินบรรยากาศบนเรือมาตกหมึกมาดูน้ำใสๆของเกาะต่างๆเนี่ยของหาดต่างๆก็แค่นี้ก็คือฟินแล้วครับ <laughs> แต่อย่างน้อยก็ได้เห็นหอยมือเสือนี่ครับ เห็นวุบมาเมื่อกี้นี้โหดีใจมากที่เห็น <laughs> แต่โดนหอยเม่นทิ่มไปอยู่ทีนึงอยู่เหมือนกันผมซึ่งเพิ่งเคยโดนหอยเม่นทิ่มครั้งแรกปวดมากครับผม สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเคยโดนเหมือนกันเนี่ยแนะนำให้เอาไอ้ตัวสกูบ้าที่เราใส่เนี่ยทุบๆๆๆๆหรือหาอะไรที่มันทุบให้ตัวไอ้เข็มของมันน่ะแตกนะครับแล้วมันก็จะหายปวดไวเนาะของผมแป๊บเดียวก็หายแล้ว แต่ว่าตอนไอ้เนี่ยปวดมาก อันนี้คือภาพบรรยากาศขับเรือของน้องคนเรือเขาขับมาที่เกาะที่หาดลับที่ผมบอกเนาะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า แล้วเราก็มาถึงหาดลับกันแล้วนะครับที่ผมบอกเป็นหาดที่ไม่สามารถนั่งรถมาได้เนาะต้องนั่งเรืออ้อมมาอย่างเดียวเท่านั้นซึ่งบรรยากาศดีมากน้ำใสมาก เราก็ได้เวลาพักผ่อนครับก็คือเราจะอยู่นี่จนถึงเย็นเลยอันนี้คือน้องคนเรือเขาก็จะเตรียมพวก ปลาหมึกที่เขาตกได้เองนั่นแหละที่ไม่ใช่เราตกได้ <laughs> กับผลไม้ต่างๆที่เขาเตรียมมากับข้าวที่เขาให้เราเลือกมาก็คือจะเตรียมข้าวกล่องมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่าบริการดีมากนะ <laughs> ส่วนอันนี้ <laughs> คือเป็นตัวต้นเรื่องเลยนะ เป็นต้นเรื่องของภาพต่อไปที่เพื่อนๆจะได้เห็น <laughs>
เนี่ยเป็นขี้หมูไม่มีใส่ป้ายหน้าเพื่อน น้ำปีเลยพี่
ได้เลย เบนทำอะไรเบน เบนทำอะไรอะเบน เบนไม่อะไรอะหน้ามืดเหรอ เบนหน้ามืดเหรอ ช่วยไหมช่วยไหม ไอ้เฮียบอสเคยเห็นเปล่า น้องปลาหมึก น้องปลาหมึก
ไม่ใช่อ่ะ
ใช่เนี่ยน้องปลาหมึก
ตาปลาหมึก ตาปลาหมึก
ว้าว ว้าวว้าวว้าว หูสีสวยมาก
ชีวิตเวอร์ มันดูกลางวันอะเวอร์
หลังจากทานข้าวกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งนะเป็นร้านขายน้ำแล้วก็เขาจะมีมะพร้าวที่เขาเก็บจากข้างบนนี่แหละ เราก็เลยเห็นมันลูกใหญ่มากก็เลยไปลองชิมสักหน่อยหนึ่งซึ่งรสชาติดีมากเลยครับต้องลองนะ อ่ะอันนี้คือบรรยากาศช่วงเย็นแล้วเรียบร้อยพอทานข้าวเสร็จเล่นพักผ่อนเสร็จก็จะพระอาทิตย์กำลังจะตกละ ซึ่งบรรยากาศดีมากแล้วก็มีน้องหมา น้องหมาอีกแล้วมาส่งเรากลับเกาะนะครับผมก็คือกลับไปอีกฝั่งหนึ่งของเกาะนั่นแหละ ซึ่งน่ารักมาก อันนี้คือว่ายนะครับ เขาไม่ได้เหยียบไม่ถึงพื้นนะ ก็คือว่ายมาส่งเลย แล้วก็ว่ายไปว่ายมาไปหาคนอื่นต่อ <laughs> อ่ะ ได้เวลากลับกันเรียบร้อยครับ อันนี้ฝากไว้นะครับ Thesandwave ซึ่งดีมากจริงๆครับ น้องเขาบริการดีมาก บวกกับแอดมินเนี่ย เราคุยกันตลอดเลยว่าฝนตกไหม แล้วจะเดินทางได้ไหม ลุ้นกันสุดท้ายเราก็ได้สมหวัง <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรากลับที่พักกันดีกว่าครับผมไปพักผ่อนเนาะ
ไอสัตว์พอแล้วแหมสองคู่ดิ
วันนี้เรามาอาศัยบาร์ของที่โรงแรมซึ่งเพราะว่าเราเหนื่อยกันมากแล้ว <laughs> ก็เลยไม่ออกไปไหนแล้วอยู่กับโรงแรม แล้วก็ด้วยความที่วันนี้ช่วงเช้าฝนมันตกเนาะเพื่อนๆเห็นไหมครับ อะไรเอ่ย น้องอึ่งอ่างกำลังแง้ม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 แมงเม่าเต็มไปหมดเลยซึ่งอันนี้ต้องทำใจนะครับสำหรับคนที่จะมาพักรีสอร์ทเดียวกับผมก็คือด้วยความที่เป็นรีสอร์ทที่อยู่ในป่าเนาะ พออยู่ในป่าอยู่ในเขาอยู่ติด คลองต่างๆเนี่ยมันก็จะมีสิงสาราสัตว์เต็มไปหมดส่วนอันนี้คือหน้าห้องผมเมื่อกี้ไม่ใช่หน้าห้องผมครับแต่หน้าห้องผมจะมีตัวนี้ <laughs> พี่ตุ๊กพี่ตุ๊ก <chuckles> บรรยากาศยามเช้านะครับวันสุดท้ายแล้วที่เราอยู่บนเกาะกูด ซึ่งถือว่าเป็นทริปที่ดีมากเลยได้ทำอะไรใหม่ๆไม่ว่าจะโดนหอยเม่นทิ่มปวดมาก <chuckles> แล้วต้องเอาสกูบ้าทุบๆๆอื้อฮือตอนทุบนี่คือปวดมากครับแต่ต้องทำเพราะมันจะหายปวดไวเนาะ ไหนจะได้ขับเรือสปีดโบ๊ตอีกซึ่งก็ไม่เคยขับเหมือนกัน หลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นไอ้หาดทรายที่สวยมากทรายละเอียดมากแล้วก็น้ำใสมากนะครับผม ส่วนไอ้ตรงนี้ที่เรามาที่สุดท้ายของเราเนี่ยคือหน้าสยามบีชนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมมหาชนมุมหนึ่ง2ที่นี้เลยตรงนี้เลยที่เขาจะมาถ่ายรูปกันเนาะแต่พอดีเรามาเช้าช่วงแดดยังไม่ออกก็เลยแสงอาจจะยังไม่สวยเท่าไรเนาะ คราวนี้ได้เวลาไปท่าเรือกันแล้วครับผมรถก็จะมารับที่โรงแรมเรานี่แหละ แล้วตรงนี้คือโซนท่าเรือของเรานั่นเองก็คือท่าเรือบนเกาะกูดเนาะก่อนที่จะกลับไปฝั่งของเราหรือท่าเรือแหลมสองนั่นเอง อันนี้คือข้างบนหอระฆังนะครับใครอยากเห็นมุมสูง360องศาของเกาะเนี่ยขึ้นมาข้างบนได้เลยนะผมขึ้นมาทางค่อนข้างชันนิดหนึ่งตรงหอระฆัง แต่มุมสวยดีครับผม360องศาตามที่เห็นเลย เดี๋ยวได้เวลากลับกันแล้วนะครับ บ๊ายบายเกาะกูด <chuckles> แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะว่าทริปหน้าผมจะไปไหน แล้วเดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ <chuckles> แล้วก็สุดท้ายนี้ก่อนกลับเนี่ย เมื่อถึงฝั่งแล้วเดี๋ยวผมจะแปะร้านที่ผมแวะไปก่อนกลับก็คือหิวแหละ ก็เลยไปหาก๋วยเตี๋ยวเรืออยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือเดี๋ยวผมแปะให้ครับมีร้านหนึ่งเด็ดมากแล้วก็เจ้าของร้านน่ารักมากนะครับขายเก่งด้วยแล้วก็น่ารักด้วยแถมก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากบวกกับคาเฟอีกนะครับเดี๋ยวผมแปะๆๆๆตรงนี้ให้เลยตามกันไปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังบ๊ายบาย